สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตให้อีกแล้วนะคะ EP ที่ 126 หรือ 126 นะคะ 1 เซตจะมี 5 กระถางนะคะ ราคา 369 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ใน 1 เซตก็จะมีกระถาง 5 หรือกระถาง 6 ให้ 1 กระถางนะคะ แล้วก็อีก 4 กระถางจะเป็นไม้กระถาง 4 นะคะ ก็จะมีทั้งไม้ป้าย ไม้ด่าง ไม้กัดสีนะคะ ค้ากันไปในเซตเนาะ ปูลงคลิปวันที่ 11 ตุลานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันที่ 12 ตุลาเนาะ เบอร์โทรปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เรามาดูเซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 กระถางที่ 1 จะเป็นตุลาการนะคะ ตุลาการอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะ ทรงใบก็จะออกเป็นกลมแบบ ทรงใบพัดนะคะ ยิ่งโตก็จะยิ่งเปิดด่างนะคะ ด่างเขาก็จะเป็นด่างดำๆแดงๆเนาะ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ตุลาการ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ แดดก็จะไม่ค่อยมีเนาะ แต่สีก็ตามนี้เลยนะคะ ถ้าได้แดดสีก็จะสวยกว่านี้นะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นปูโสมนะคะ ปูโสม ไม้ด่างใบกลมเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ กระถางที่ 2 กระถางที่ 3 จะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ มี 2 ต้นในกระถางนะคะ ก็ด่างทุกใบแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เทวกรรมรังรักนะคะ กระถางที่ 3 กระถางที่ 4 จะเป็นพันดาวนะคะ เม็ดดาวเริ่มกัดแล้วเนาะ นี่นะคะ พันดาวนะคะ กระถางที่ 4 กระถางที่ 5 เทราปตีนะคะ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยเนาะ นี่นะคะ เทราปตีนะคะ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยนะคะ สักเซต2เซตเนาะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ เซตต่อไปเซตที่ 2 นะคะ กระถางที่ 1 อยู่ในกระถาง 5.5 จะเป็นพันดาวนะคะ มี 2 ต้นในกระถางนะคะ นี่เม็ดดาวมาแล้วเนาะ ปลูกเป็นฟอร์มกอแบบนี้จะสวยมากนะคะ พันดาวนะคะ กระถางที่ 1 มี 2 ต้นในกระถาง กระถางที่ 2 จะเป็นจังหวัดเพชรบุรีนะคะ มี 2 ต้นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้แนะนำให้ขึ้น 10 12 เลยนะคะ เพราะว่ายิ่งโตใบเขาจะยิ่ง ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ เพชรบุรีนะคะ นี่กระถางที่ 2 กระถางที่ 3 จะเป็นหงส์ดรุณนะคะ ตัวนี้จะ ยิ่งโตก็จะเริ่มหน้าเริ่มกัดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยเนาะ นี่นะคะ หงดารุณกระถางที่3กระถางที่4ชมพูทวีปนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะหลอดใหม่ใบใหม่ก็ป้ายนะคะนี่ชมพูทวีปกระถางที่4กระถางที่5เทวกรรมรังรักนะคะนี่ ใบใหม่ก็ด่างด่างทุกใบเลยนะคะนี่นะคะ เทวกรรมรังรักเซตที่2นะคะเซตที่2เซตต่อไป เซตที่3นะคะเซตที่3กระถางที่1จะเป็นณเมืองนนท์แผงนะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะนี่ เซตเมื่อวานก็ออกไปแล้วนะคะดูต้นแม่ได้เลยนะคะ ด่างฮับสวยๆเลยนะคะต้นแม่เขานี่นะคะอยู่ในกระถาง 5.5 ใครไม่ทันเซตเมื่อวานนะคะวันนี้ก็มีมาแบ่งอีก1เซตนะคะณเมืองนนท์แผงเนาะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นม่านชมพูนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ นี่นะคะกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นราชาวดีนะคะ ใบกลมด่างเหมือนกันนะคะเริ่มเปิดมาเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะราชาวดีนะคะกระถางที่3กระถางที่4เยี่ยมตะวันนะคะเยี่ยมตะวันเป็นไม้ป้ายนะคะ ดูต้นแม่นะคะสวย นี่ก็เริ่มสวยมาแล้วนะคะ เยี่ยมตะวันกระถางที่4กระถางที่5จะเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะเจ้าเวียงพิงก็เป็นไม้ด่างเหมือนกันนะคะ นี่นะคะเจ้าเวียงพิงกระถางที่5เซตที่3นะคะเซตที่3เซตต่อไปเซตที่4นะคะเซตที่4กระถางที่1จะเป็นเทพนาคานะคะ1 2 3เดี๋ยวนะคะนับก่อน น่าจะ 3-4 ต้นเลยนะคะหัวก็มีลูกเยอะอย่างนี้หัวน่าจะ ไม่แน่ใจว่าจะผ่าได้แล้วไหมนะคะถ้าใครเอาไปก็ลอง ถ้าอยากเปลี่ยนกระถางเลี้ยงเป็นฟอร์มกอก็แวะดูหัวนิดหน่อยนะว่าหัวเขาโตไหมนะคะ นี่นะคะเป็นบอนกาบกระถางที่1กระถางที่2ตัวนี้เป็นณชนแดนนะคะปูมีมาแบ่งอีก1กระถางนะคะนี่ดูความด่างเขาเนาะเขาก็จะด่าง แบบนี้นะคะสลับกัน นี่ ดูต้นพี่เขาได้เลยนะคะเพิ่งล้มต้นไป ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ขายดีเหมือนกันเนาะแต่เอามาแบ่งนะคะใครไว้ใครได้เนาะ หลอดใหม่ปูยังไม่แน่ใจนะคะนี่ณชนแดนกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นไก่สมพงนะคะไก่สมพง ปกติไก่สมพงจะออกแดงๆนะคะตัวปูไม่แน่ใจว่าตัวนี้เขาจะแผงไหมนะคะมาสีชมพูเนาะ นี่นะคะกระถางที่3 กระถางที่ 4 จะเป็นจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตัวนี้ก็ up size ขึ้นได้เลยนะคะ นี่นะคะ กระถางที่ 4 นะคะ ขอนแก่น กระถางที่ 5 หลวงปู่ขาวนะคะ มี 2 ต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ หลวงปู่ขาวนะคะ มี 2 ต้นในกระถาง เซตที่ 4 นะคะ เซตที่ 4 เซตต่อไปเซตที่ 5 นะคะ กระถางที่ 1 จะเป็น แสนคำแมนนะคะ แสนคำแมนต้นนี้ปูไม่แน่ใจว่าแยกหน่อไหมนะคะ แต่ว่าป้ายทุกใบเนาะ ตัวนี้ก็เป็นไม้ทำยากนะคะ ถ้าไม่ป้ายก็ แดงเลย แล้วก็อาจจะเขียวเลยก็ได้นะคะ หลอดใหม่ก็ป้ายเนาะ อยู่ในกระถาง 5 นิ้ว 5.5 นะคะ ปูไม่แน่ใจว่าหัวเขาจะโตกว่านิ้วโป้งไหมนะคะ แสนคำแมนกระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นวันพฤหัสนะคะ เผื่อไปเปิดป้ายเปิด ด่างที่ใครเนาะ เดี๋ยวนี้เขามี พฤหัส ป้ายหรือเปล่านี่แหละนะคะ ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกเนาะ กระถางที่ 2 กระถางที่ 3 ชายชนนะคะ นี่ดูหลอดใหม่ แป๊ดๆเลยนะคะ ช่วงนี้เนาะ ชายชนจะสวยมากนะคะ กระถางที่ 3 กระถางที่ 4 จะเป็นเพิ่มทรัพย์นะคะ มี 2 ต้นในกระถางนะคะ หวานๆเลยเนาะ เดี๋ยวอะไรติด อ่ะ นี่นะคะ เพิ่มทรัพย์นะคะ มี 2 ต้นในกระถางนะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอ กระถางที่ 5 มุกดาหารนะคะ ป้ายสวยๆอย่างนี้เลยนี่นะคะ ไป up ขึ้น 8 ได้เลยนะคะ ไซส์นี้นานแล้วนะคะ ไม่ได้ up size เขาเนาะ นี่นะใครได้ไปก็คุ้มนะคะ เซตที่ 5 นะคะ เซตที่ 5 เซตต่อไปเซตที่ 6 นะคะ เซตที่ 6 ก็จะเป็นบอนเก่าเนาะ กระถางที่ 1 จะเป็นสุนทรภู่มี 2 ต้นในกระถางนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ นี่นะคะ กระถางที่ 1 สุนทรภู่ กระถางที่ 2 จะเป็นชมพูพานนะคะนี่ ชมพูพานนะคะ ไปอัพกระถางได้เลยเนาะ กระถางที่ 2 นะคะ ชมพูพาน กระถางที่ 3 จะเป็นชนะศึกนะคะ นี่ก็ 1 2 3 4 เลยนะคะ หัวก็มีแล้วเนาะ นี่นะคะ เอาไป ปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ ชนะศึกนะคะ กระถางที่ 3 กระถางที่ 4 จะเป็น วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลย หายากนะคะ ตัวนี้ กระถางที่ 4 กระถางที่ 5 ปูจะให้เป็น หนุมานเผาลงกานะคะ นี่ไซส์นี้ก็อัพขึ้น 8 ขึ้น 10 ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เซตที่6นะคะเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะเซตที่7กระถางที่1จะเป็นเดือนกันยายนนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะมี2ต้นในกระถางเนาะมีลูกแล้วนะคะ นี่นะคะเดือนกันยายนเนาะกระถางที่1เซตนี้ใครไปใครได้นะคะกระถางที่2ปูมีปีกมารไม้ใหม่ของปูนะคะ ได้ชื่อมาเรียบร้อยนะคะนี่ใครมีตู้ก็อบต่อเนาะไม่มีก็ใช้ถุงกับกระมังแช่น้ำนะคะอบไว้นะคะ นี่นะคะปีกมารนะคะไม้ใหม่เพิ่งปล่อยออกไปจากสวนได้แค่5ต้นนะคะตอนนี้ นี่นะคะใครไว้ใครได้เนาะ กระถางที่3จะเป็นหงดารุณนะคะหงดารุณ นี่นะคะ หงดารุณกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะ เมืองเชียงใหม่นี่นะคะ กระถางที่5จะเป็นเพชรบ้านปทุมจะเป็นตัวไม่ป้ายนะคะแต่ว่าไม่ป้ายเขาก็สวยเนาะจะเป็นหวานๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะเพชรบ้านปทุม เซตที่7นะคะเซตที่7เซตต่อไปเซตที่8นะคะเซตที่8กระถางที่1จะเป็นสีพนมมาศนะคะ นี่นะคะใบใหม่เริ่มเปิดด่างมาแล้วเนาะ นี่นะคะดูต้นแม่ได้เลยเนาะเป็นไม้ด่างไม้อดีตเคยแรเมื่อปี65นะคะ สีพนมมาศนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะนี่ใครได้2ต้นนี้ก็คุ้มแล้วนะคะราคานี้นะคะใครไวใครได้เนาะดวงใจทศกัณฐ์นะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรมี2ต้นในกระถางนะคะ ศิลาเพชรนะคะกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะ เมืองเชียงใหม่กระถางที่4กระถางที่5จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะฟอร์มกอเลย น่าจะ3ต้นนะคะนี่นะคะ เศรษฐีสุพรรณตัวนี้ชอบแดดนะคะ เซตที่8นะคะเซตที่8ใครไวใครได้นะคะ เซตต่อไปเซตที่9พันดาวนะคะนี่อยู่ในกระถาง 5.5 ดูเม็ดดาวนะคะนี่ สวยมากนะคะ พันดาวนะคะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นปูโสมนะคะปูโสม กระถางที่2เนาะปูโสมนะคะ กระถางที่3จะเป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะนี่ด่างเหลืองด่างขาวอย่างนี้เลยนะคะ ปูโซโอ้ไม่ใช่หนุ่มเมืองกรุงนะคะกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะตัวนี้เป็นไม้เก่าเนาะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะชื่อเป็นมงคลนะคะบันดาลทรัพย์นะคะ กระถางที่5จะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะไซส์ก็ประมาณนี้มหาเศรษฐี เซตที่9นะคะเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10นะคะกระถางที่1จะเป็นหนุ่มเมืองกรุงไม้แยกหน่อนะคะมี2ต้นในกระถาง อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ หนุ่มเมืองกรุงจะเป็นไม้ไม่สูงนะคะจะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยเนาะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะ ราคานี้แค่ดวงใจก็เกือบคุ้มแล้วนะคะนี่นะคะ อัพขึ้น6ขึ้น8ได้เลยนะคะดวงใจทศกัณฐ์ กระถางที่3จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะนี่ หลวงปู่ทิมนะคะกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นริมขอบฟ้านะคะด่างทุกใบเลยนะคะนี่นะคะริมขอบฟ้าเดี๋ยวให้ดูไซส์เอาไปอัพ10 12ได้เลยนี่นะคะริมขอบฟ้านะคะต้นโตมาก ต่อไปกระถางที่5นะคะ เวทมรกตนะคะนี่ ด่างๆในใบนี้ตอนส่งน่าจะเหลืองนะคะน่าจะเฉาเนาะ นี่แต่ไซส์โตมาก เวทมรกตนะคะ เซตที่10นะคะเซตที่10เซตต่อไปเซตที่11นะคะ11กระถางที่1จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 นี่นะคะใบใหม่มาเริ่มป้ายสวยแล้วเนาะ นี่นะคะองค์หญิงทอฝันกระถางที่1กระถางที่2นพเก้านะคะ นี่นะคะเริ่มด่างสวยมาแล้วเนาะ ด่างขาวด่างเหลืองนะคะกระถางที่2กระถางที่3หนุ่มเมืองกรุงต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ หลอดใหม่ก็ด่างนะคะนี่ด่างเหลืองเลย กระถางที่3กระถางที่4จะเป็น นางรากสดเทวีนะคะป้ายนะคะ นี่ กระถางที่4กระถางที่5เศรษฐีสุพรรณนี่นะคะเอาไป up size ขึ้น8ขึ้น12ได้เลยนะคะแล้วก็ ไล่แดดเขาเนาะใบก็จะกัดเป็นสีชมพูมานะคะ กระถางที่5เซตที่11นะคะเซตที่11เซตต่อไปเซตที่12นะคะกระถางที่1จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะนี่ ไหนใบล่าสุด ฮาร์ปเลยนะคะนี่นะคะฮาร์ปเลยอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ อันนี้ใบล่าสุดนะคะด่างทุกใบ นี่นะคะกระถางที่1 กระถางที่2ดวงใจทศกัณฐ์นะคะ คุ้มๆเลย ใครไวใครได้นะคะ กระถางที่2ดวงใจทศกัณฐ์ กระถางที่3ท้าวหิรัญพนาศูนย์น่าจะแผงนะคะ นี่ แผงแดงนะคะ ท้าวหิรัญพนาศูนย์ นี่นะคะ กระถางที่4จะเป็น วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ นี่ ตัวนี้ก็หายากเนาะนี่นะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ กระถางที่4กระถางที่5จะเป็นเพชรมณฑลนะคะ ดูต้นแม่นะคะกำลังสวยเลยนะคะ เพชรมณฑลนะคะ กระถางที่5นะคะ เซตที่12นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปัน12เซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ